สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thai Military กันอีกเช่นเคยนะครับและประเด็นที่สำคัญที่แอดมินจะมาพูดถึงในวันนี้ก็คือทำไมนายพลหรือว่านายทหารของรัสเซียนั้นถึงถูกขีปนาวุธแบบ Storm Shadow ของทางการยูเครนยิงเข้าทำลายฐานบัญชาการอยู่บ่อยครั้งซึ่งสิ่งนี้ก็ทำให้กองทัพของรัสเซียนั้นเกิดความเสียหายเป็นอย่างมากครับเพราะว่าสายบังคับบัญชาการนั้นถือได้ว่ามีความสำคัญต่อสนามรบเป็นอย่างมากและเหตุผลต่างๆจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวในวันนี้แอดมินขอเชิญทุกท่านไปติดตามรับชมในรายงานพิเศษของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับยังจำข่าวนายพลโทอเล็กโซครอฟของทางรัสเซียที่เสียชีวิตบริเวณฐานทัพที่เบอร์เดียนเมื่อ 2-3 วันก่อนได้หรือไม่ครับเพราะว่าการโจมตีครั้งนั้นทางการของยูเครนก็ได้ใช้ขีปนาวุธร่อนแบบ Storm Shadow เข้ายิงทำลายฐานบัญชาการของนายพลคนดังกล่าวซึ่งก็มีรายงานว่ามีนายทหารฝ่ายอำนวยการเสียชีวิตไปพร้อมๆกันด้วยอีกหลายนายครับสิ่งนี้มันได้สร้างผลกระทบเป็นวงกว้างสำหรับทหารรัสเซียที่ทำการรบอยู่ในแนวหน้าไม่ว่าจะเป็นการวางแผนการรบแผนการส่งกำลังบำรุงและการประสานงานต่างๆจำเป็นต้องหยุดลงสิ่งนี้ถือได้ว่ากองทัพของทางยูเครนนั้นประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีสำหรับการโจมตีฐานบัญชาการของทางรัสเซียครับ ซึ่งสาเหตุที่กองทัพรัสเซียนั้นได้สูญเสียนายพลบ่อยๆจากการยิงโจมตีระยะไกลของทางยูเครนนั้นก็เนื่องมาจากว่าทางกองทัพรัสเซียมักใช้สถานที่ตั้งกองบัญชาการทางการทหารเป็นตึกอาคารของทางยูเครนไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนหรือว่าโรงแรมต่างๆที่พวกเขานั้นสามารถยึดมาได้นะครับ โดยในช่วงต้นของสงครามมันก็คงจะยังไม่มีผลอะไรเพราะว่าในขณะนั้นกองทัพของทางยูเครนยังไม่มีขีดความสามารถสำหรับการโจมตีในแนวลึกแต่ทว่าในปัจจุบันนี้กองทัพของทางยูเครนนั้นก็มีขีปนาวุธร่อนที่มีระยะการโจมตีอยู่ที่ 250 กิโลเมตรซึ่งมันก็สามารถครอบคลุมทั่วทุกพื้นที่ในประเทศยูเครนแล้วโดยผู้เชี่ยวชาญทางด้านการทหารของไทยก็ได้ให้ความคิดเห็นในเรื่องนี้ว่ากองทัพของทางรัสเซียนั้นน่าที่จะตั้งฐานบัญชาการแบบฐานลอยโดยทำการเคลื่อนย้ายฐานบัญชาการไปที่อื่นเรื่อยๆเพื่อไม่ให้ทางการของยูเครนนั้นสามารถจับพิกัดฐานบัญชาการของทางรัสเซียได้นั่นเองครับส่วนในเรื่องความสามารถที่ทางการของยูเครนนั้นสามารถได้พิกัดฐานที่ตั้งบัญชาการของทางรัสเซียมาได้อย่างไรเรื่องนี้เราก็ไม่อาจทราบได้นะครับหนึ่งเลยก็อาจจะเป็นสายลับในพื้นที่หรือว่าดาวเทียมสอดแนมนั่นแหละครับ เอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราไปดูการรบกันในพื้นที่ของยูเครนกันต่อนะครับโดยทางการของรัสเซียนั้นก็พยายามรุกกับกองทัพยูเครนในบริเวณพื้นที่ของเคอร์มินานะครับแต่ทว่ากองทัพของยูเครนก็ยังสามารถต้านทานกองทัพรัสเซียในบริเวณนี้ได้อย่างเข้มแข็งครับทำให้กองทัพรัสเซียนั้นไม่สามารถรุกเข้าหาฐานที่มั่นทางการทหารของทางยูเครนได้ในบริเวณนี้ครับ ส่วนการรบกันที่เมืองบักมุตนั้นถือว่าทางการของยูเครนทำได้ดีอย่างต่อเนื่องครับโดยพวกเขานั้นยังมุ่งเน้นการรุกไปที่เมืองโซเรดาส่วนทางด้านใต้นั้นกองทัพของทางยูเครนก็ยังสามารถยึดเนินเขาบริเวณพื้นที่ของเมืองคริชิปยาและด้านบนบริเวณพื้นที่ของเมืองเบอร์คีฟกาได้ครับซึ่งเนินเขาทั้งสองแห่งนี้ถือได้ว่ามีความสำคัญเป็นอย่างมากเพราะว่าเมื่อก่อนนั้นทั้งทางยูเครนและทางการของรัสเซียก็พยายามแย่งชิงเนินเขาทั้งสองแห่งนี้กันอย่างดุเดือดโดยทางฝั่งที่สามารถขึ้นไปยึดได้ก็จะถูกอีกฝั่งหนึ่งใช้ปืนใหญ่สนามระดมยิงและส่งทหารราบเข้าไปเคลียร์พื้นที่นะครับซึ่งก็ผลัดกันรุกผลัดกันรับในบริเวณนี้มาอย่างยาวนานเลยทีเดียวแต่ทว่าปัจจุบันนี้กองทัพของทางยูเครนนั้นก็สามารถยึดเนินเขาได้สำเร็จและใช้เนินเขาทั้งสองแห่งนี้เป็นที่สังเกตการฐานรัสเซียที่อยู่ในเมืองและใช้เป็นฐานยิงปืนใหญ่สนามเข้าใส่กองทัพรัสเซียที่ตั้งมั่นอยู่ในเมืองบักมุตอีกด้วยครับอย่างไรก็ตามเมื่อ 2-3 วันนี้เราจะเห็นได้ว่ากองทัพของทางยูเครนนั้นสามารถรุกเข้าใกล้ตัวเมืองได้มากขึ้นและก็สามารถจับเชลยของทหารรัสเซียได้บางส่วนแล้วครับส่วนกองกำลังที่เข้ามาเสริมแนวรบของทางรัสเซียในด้านนี้ก็คือกองกำลังเชเชนของนายลามซานคาดิลอฟซึ่งเราก็คงต้องรอดูกันต่อไปว่ากองกำลังของทางเชเชนนั้นจะสามารถปฏิบัติการรุกรบได้อย่างเข้มแข็งหรือไม่หลังจากที่พวกเขานั้นจะต้องโคจรมาพบกับกองกำลังทหารยูเครนผู้รักชาติที่จะทำการปลดปล่อยเมืองบักมุตต่อไปครับ ต่อมาทางการของยูเครนนั้นได้ตรวจพบระบบจรวดหลายลำกล้องแบบ BM-21 ของทางรัสเซียซึ่งก็จอดซุ่มไว้ในบริเวณป่าละมอนะครับโดยทางการของยูเครนนั้นได้ใช้ปืนใหญ่สนามยิงโจมตีอาวุธดังกล่าวของทางรัสเซียจนเกิดการเสียหายขึ้นครับ ต่อมาเดี๋ยวเราไปดูแนวรบทางด้านของซาปอริเซียกันต่อครับซึ่งในบริเวณนี้ทางกองทัพยูเครนนั้นก็พยายามที่จะเปิดหน้าแนวสนามรบให้กว้างมากที่สุดเพื่อที่จะพยายามค้นหาปืนใหญ่สนามของทางรัสเซียและจะพยายามทำลายพวกมันให้ได้มากที่สุดครับนอกจากนี้การเปิดหน้าแนวที่กว้างนั้นยังจะเป็นผลดีต่อยูเครนสำหรับการดำเนินกลยุทธ์เพื่อหาช่องทางบุกรัสเซียต่อไปครับและนี่ก็คือภาพการรบแถวๆบริเวณซาปอริเซียซึ่งทางการของยูเครนนั้นก็สามารถตรวจพบขบวนคอนวอยของทางรัสเซียที่จะขนปืนใหญ่สนามไปยังแนวหน้าแต่ก็ถูกทางการของยูเครนนั้นใช้ปืนใหญ่สนามยิงทำลายได้เสียก่อนครับ และยอดการสูญเสียของกองทัพรัสเซียประจำวันที่ 14 กรกฎาคมทหารราบก็เสียชีวิตไป 550 นาย รถถัง 5 คัน ยานเกราะ 9 คัน รถขนส่งทางการทหาร 24 คัน ปืนใหญ่สนาม 24 กระบอก โดรน 31 ลำ ระบบจรวดหลายลำกล้อง 2 ระบบ ขีปนาวุธ 2 ลูก และระบบป้องกันภัยทางอากาศ 2 ระบบครับ ถือได้ว่าทางการของยูเครนนั้นสามารถทำผลงานในสนามรบที่แนวหน้าได้อย่างดีเลยทีเดียวครับ เอาละครับคุณผู้ชมต่อมาถือได้ว่าจะเป็นข่าวดีสำหรับยูเครนนะครับ โดยประเทศนอร์เวย์นั้นจะมอบโดรนแบบ Black Hornet ให้กับทางการของยูเครนราวๆ 1,000 ลำครับ ซึ่งโดรนชนิดนี้มันเป็นโดรนลาดตระเวนขนาดจิ๋วสามารถทำการลาดตระเวนในเมืองได้เป็นอย่างดี ซึ่งตัวโดรนนั้นมีขนาดประมาณ 16 คูณ 2.5 เซนติเมตร มีน้ำหนัก 18 กรัม สามารถเปิดใช้งานระบบกล้องความร้อนได้ มีระยะการบินนานสุดอยู่ที่ 25 นาที พวกมันสามารถส่งภาพแบบ HD กลับมาให้ผู้ใช้งานแบบเรียลไทม์ได้ ถือได้ว่ามีประโยชน์มากๆสำหรับการบุกฐานที่มั่นของศัตรูที่ตั้งมั่นอยู่ในพื้นที่ของเขตเมืองครับ ซึ่งสิ่งนี้แอดมินมองว่ามันเหมาะสมกับกองทัพยูเครนมากๆนะครับ เพราะว่ายูเครนเองมีทหารจำนวนที่น้อย ดังนั้นจึงมีความจำเป็นที่จะต้อง save กำลังพลเอาไว้ให้ได้มากที่สุด เท่าที่จะทำได้ครับ ข่าวต่อมานะครับคุณผู้ชมประเทศบัลแกเรียนั้นก็จะมอบแท็กซี่แห่งสนามรบให้กับทางการของยูเครน ซึ่งเป็นยานเกราะล้อยางขนาด 8x8 แบบ BTR-60 ACP จำนวน100กว่าคันนะครับ ถือได้ว่านี่เป็นสิ่งที่ดีและเป็นสิ่งที่ทางการของยูเครนกำลังต้องการพวกมันเป็นอย่างมากครับ สำหรับยานเกราะแบบ BTR-60 นั้นมันสามารถบรรทุกกำลังพลไปได้ด้วยจำนวน 12 นาย มีอาวุธหลักเป็นปืนกลหนักขนาด 14.5 มิลลิเมตรพร้อมกระสุน 500 นัด อาวุธรองเป็นปืนกลร่วมแกนขนาด 7.62 มิลลิเมตรพร้อมกับกระสุนไปอีก 3,000 นัดนะครับ ซึ่งรถรบทหารราบแบบนี้ก็จะปฏิบัติหน้าที่เคลื่อนย้ายทหารราบเข้าสู่แนวรบทำการยิงคุ้มกันทหารราบและรับคนเจ็บกลับสู่ฐานนั่นเองครับ ซึ่งนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ หากว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับ ก่อนจากกันแอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคย แอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ